อาต่อจ๋า
ครับ
เรโน่ Oppo ค่ะ
ครับผมวันนี้เปิดตัวแบบเป็นทางการ
การครับ
Oppo รุ่นใหม่นะครับผม Reno 8T 5G ครับ ก็ฝากพี่ๆทุกๆคนด้วยครับ
เล่นแล้วน่าสน
ต่อค่ะรุ่นนี้มันมีความพิเศษยังไงฮะ
ก็จริงๆเด่นในเรื่องแบบกล้องเหมือนเดิม แล้วก็จริงๆมีเทคโนโลยีต่างๆ ที่เสริมเข้ามาบวกกับดีไซน์ที่สวยครับ อย่างอย่างที่แบบชูโรงเลยก็จะเป็น Portrait การถ่าย Portrait ที่มันจะมีความละเอียดทั้งภาพอะครับ แล้วก็แบบว่าจะจะ crop ยังไงก็ยังคงชัดแบบ 108 ล้านพิกเซล
เออ ได้ได้ลองใช้แล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็จริง ๆ ใช้มาตลอดตั้งแต่ปีแรก
เออ มันมันมันว้าวไหมพอพอรุ่นใหม่ที่แบบโอ้มันแบบคมชัดขนาดที่เราเคลมขนาดนี้
ผมอ่ะคือ enjoy กับการใช้ Oppo ทุกครั้ง เพราะว่าใช้จริงมาตั้งแต่ยุค F9 วะ
เออ
ปีแรกอะยุคนู้นเลย
ตั้งแต่พรีเซนเตอร์แรกๆเลยเหรอ
ใช่ แบบก็ใช้มาตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็แบบรู้สึกสนุกกับการตามเขาเรียกอะไรอะฟังก์ชันเขาที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เลนส์ macro เหมือนกล้องจุลทรรศน์เลยเหรอมันละเอียดยิบขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่มันมันจะซูมเข้าไปแบบ ผมตอนผมไปถ่ายดอยหลวงเชียงดาวนะครับ มันจะมีแบบถ่ายเห็ดอะครับ ก็คือใช้ Oppo ได้เลย ไม่ต้องใช้กล้องเลนส์มันถึง
ความพิเศษอื่นๆเกี่ยวกับความเร็วหรือแบตเตอรี่การอายุการของของ
ชาร์จแบตก็ยิ่งเร็วขึ้นอีกครับ ตอนนี้เหลือ 44 นาทีเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ยิ่งแบบ
อ่า
SuperVOOC ไปแล้ว
ก็เหมาะกับเหมาะกับทุกทุกทุกวัยเลยเนาะ
ราคา
ครับ
โดยเฉพาะวัยรุ่นที่แบบว่า
ใช่ ก็สำหรับราคาก็ต่างกันแค่พันเดียวครับ ก็จะมีความจุ 2 อันก็คือ 128 กับ 256
แต่รา
หมื่นต้นต้น
เออราคาจับต้องได้ด้วย
หมื่นต้นต้นๆจับต้องได้เลยครับ
จากอ่ะพี่ต่อฝากละกันเนาะสำหรับรุ่นนี้ฮะ
ครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโทรศัพท์มือถือนะครับผมที่แนะนำพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมก็สำหรับใครที่มองหาโทรศัพท์ใหม่ หรืออยากได้โทรศัพท์ที่ถ่าย portrait สวยๆ ก็ฝาก OPPO Reno8 T 5G ไว้ด้วยนะครับ
อ่าโอเค
อันนิดนึงต่อเขาถามว่าวันนี้เจอพีพีเป็นไงบ้าง เขาฝากถามคำถาม
เออ
เขา
คำถาม
เพราะว่าเพราะว่าล่าสุด
บอกเป็นเป็นพี่น้องกันเรา
ความน่าเหมือน
ล่าสุดเราไปโค้เขา
ตามต้องปีเออ
เออ
แล้วหน้าเขาก็แบบว่านิ่งๆไปเลยอ่ะ
ผมอ้วนกว่าเขาเยอะ
อ่า
ไม่เหมือนแล้วไม่เหมือนแล้ว แต่ก็เหมือนแหละเอาจริงยอมรับยอมรับ
เหมือนอะไรก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือน
มีมี
หลายหลายมุมหลายหลายมุม
มุมไหนที่เหมือนกัน
มุมนี้
เออ
ที่เหมือน
อ่า
ฝั่ง
ผิวผิวเฉดเบอร์เดียวกันไหมฮะความขาว
ผิวก็เฉดเดียวกันไหม
เดียวกันแต่เหมือนกับจะคนละผมจะโทนชมพูมั้ง
เดียว อืม
อีกคนโทนเหลือง
อ่า
จริงๆวันนั้นที่ไปทำสกู๊ปด้วยกันแล้วโค้ชเป็นเขาอะเขารู้สึกยังไงบ้างเพราะหน้าเขาดูแบบว่า อืม
เขาตลกเขาชอบจริงๆทีมชอบให้เล่นอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วโค้ชเป็นเขายากไหม
ในชีวิตจริงโดน
ฮะ
โค้ชเป็นเขายากไหม
โชว์เป็นยกยากไหม
ไม่ยาก
จริงเหรอ
อันไหนที่รู้สึกว่ามันเป็น signature เขา
จริงเหรอไม่ยากจริงเหรอ
ขอขอการแสดงสดๆ
เออ
ไหนการแสดงเริ่ม
หน้าไมค์หน่อย
เพราะ
ตรงนี้
เลย
เมื่อกี้บิว
เออ
นิดหน่อย
กิ้นพีพีว่าการแสดงไปเยอะแล้วน้องแสดงว่าถ้าเป็นพีพี
สักหนึ่งสักหนึ่งสักหนึ่ง acting
เอาจริงเหรอ
เอาสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย
จริง
เอาแบบ feel น่ารัก feel แบบ
หรือว่าเราจะเต้นอย่าเล่นกับไฟเดี๋ยวพี่เปิดให้ได้
อ่าทำอะไรต่อบอกมาเลย
มันจะแบบแบบมันจะจะอารมณ์แบบแม่เร็วๆ
เออ
แม่หนูรีบไปวันนี้
เออ
เหมือนว่าตัวจริง
เออเหมือนจริงเหมือนจริง
ไม่มัน
มาจริง
จริง ๆ อยู่ด้วยกันเยอะ
เออ
เยอะกว่าที่หลาย ๆ คนเห็นนะครับ ด้วยด้วยความที่เคยค่ายเดียวกันด้วย ก็เลยแบบ เอาจริงผมโคบได้แทบทุกคนนั่นแหละน้องๆในค่ายเพราะว่ารักหมด
อ่า เออ
อืม
ประประสบการณ์ที่แบบว่าโดนทักผิดอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมต่อ
พีตอนถ่ายแปลรักอ่ะโดนทักผิดเป็นผม
เออ
ตอนถ่ายที่ภูเก็ต
อ๋อ
อ่า
แต่ผมอ่ะไม่ค่อยโดนทักผิดเป็นพีพี
อืมอืมน้องเขาเล่า
อาจจะด้วยไซส์ตัวมั้งผมสูง
ตรง
อ่า
สูงยาว
เออ
อืม
น้องเขาเล่าให้ฟังยังไงบ้างว่าแบบโดนทักยังไงแบบเข้ามา
โอ้ยเขาเล่าสนุกมากตอนนั้นเขาบอกว่าแบบพี่พี่มีคนทักหนูว่าตอบหนูก็เลยสวมบทพี่เลย
อันนี้พีพี
เออ อันนี้ต่อหรือพี่พี
อันนี้พีพีหรือต่อเล่า
ไม่ก็บอกว่าอยากให้
อันไหน
เมื่อกี้
ทำให้
ไหนเล่าเออไหนเล่าพี่พีเล่าเออ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เหมือนพีพีเล่าเลยนะ
อันนี้กลับมาต่อแล้วกลับมาต่อแล้ว
เออกลับมาต่อแล้ว
จริงๆพอสนิทกันมากเขามีพาไปฉีดยาช้อปปิ้งมาเพราะเป็นสายแบบแฟชั่น
เออเออสายแฟร์
จริงๆ ส่วนใหญ่เขาเขาจะรู้ว่าผมมาชอบกางเกงยีนมาก จริง ๆ มีตัวซ้ำกันเยอะมาก
แสดงว่าสายเดียวกันเลย
มีช่วงหนึ่งที่แย่งกันใช่ คือตัวสูงไม่เท่ากันแต่ว่าเอวเดียวกัน
เนี่ย
อืม
เอวผมเท่ากัน ที่ใส่เอวกางเกง
โอเคครับขอบคุณครับพี่ต่อ
โอเค ยิคิวขอบคุณครับถ่ายรูปพี่ต่อก่อน
ขอบคุณนะครับ
Welcome to Star Society.